เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เมื่อวานนี้เหมือนจะมีภาพหลุดของ Need for Speed ภาคใหม่ออกมาครับ ปรากฏว่าภาคนี้เนี่ย กราฟิกก็จะเป็นแนวสมจริงตามสไตล์ Need for Speed ที่เราเคยเห็นกันมาก่อนหน้าในทุกๆภาคนะครับ แต่ว่าตัวรถเนี่ยเหมือนจะมีเอฟเฟกต์เป็นแนวการ์ตูนหรือว่าอนิเมะครับ ถ้าฟังแล้วนึกภาพไม่ออกก็ลองจินตนาการว่าโมเดลตัวรถของเราเนี่ยก็จะเป็นสามมิติเหมือนเกมทั่วไปนะครับ แต่ว่าพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ เช่นไอพ่นหรือว่าระเบิดเนี่ยจะเป็น สอง มิติครับ ซึ่งก็ฟังดูแปลกดีนะ อาจจะสวยก็ได้ จริงๆแล้วถ้าใครอยากเห็นตัวอย่างสั้นๆนะไม่กี่วินาทีก็สามารถที่จะไปลอง search Google ดูก็ยังพอหาเจอกันอยู่นะครับ แล้วก็เป็นไปได้ว่าไอ้เจ้าพวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในไอเทม cosmetic ที่จะขายภายในเกมภาคนี้ด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ เกมนี้เห็นว่าจะมีเนื้อเรื่องเกิดขึ้นในเมืองชิคาโก แล้วก็มีกำหนดการวางจำหน่ายเป็นช่วงธันวาคมปีนี้ครับ ใครเป็นแฟน Need for Speed ก็รอลุ้นกันได้เลย ข่าวต่อมาครับ อันนี้ผมตื่นตาตื่นใจมากเป็นการส่วนตัวเมื่อผู้สร้างเกม Wild Arms อย่างคุณอากิฟูมิ คาเนโกะและคุณมัตสึโซะ มาชิดะ ผู้สร้าง Shadow Heart สองเกม อาร์ พี จี ชื่อดังของ PlayStation ในอดีตนะ ได้ออกโปรเจกต์ Kickstarter คู่กัน โดยทั้งสองเกมนี้จะมีชื่อว่า Arm Fantasia แล้วก็ Penny Blood มันจะเป็นการระดมทุนที่ค่อนข้างแหวกแนวครับ เพราะว่า สองเกมนี้เนี่ยจะตั้งเป้างบที่ตัวเองต้องการจะใช้ร่วมกันที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็นำเงินทุนก้อนเดียวกันนี้จากการ back ของผู้เล่นเนี่ยนำมาแบ่งกันในการสร้างเกมทั้งสองโปรเจกต์ครับ ตอนนี้หน้าเพจ Kickstarter ของแคมเปญนี้เนี่ยเปิดให้ชมแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีข้อมูลของเกมหรือว่ารางวัลในการ back แต่ละลำดับขั้นต่างๆให้ดู เพราะข้อมูลเหล่านี้น่าจะเปิดเผยในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หรือถ้าเป็นเวลาไทยก็อาจจะวันที่ สามสิบ สิงหานะครับผมเห็นแววแล้วดีทั้งสองเกมนะ น่า back มากๆ ใครเป็นแฟน เจ อาร์ พี จี ยุคคลาสสิกเนี่ย ลองจับตามองโปรเจกต์นี้เอาไว้กันหน่อยนะครับ ผมว่าดูดีเลยล่ะ ประเด็นต่อไปครับ หลังจากฉายมาเป็นเวลา หก สัปดาห์ครับ Netflix ก็สั่งยกเลิกซีรีส์ Resident Evil ซีซั่นสอง ไปเรียบร้อยแล้วครับ เรื่องนี้คงไม่มีอะไรซับซ้อนนะ เพราะสาเหตุมาจากจำนวนคนดูไม่ตรงตามเป้า แล้วก็กระแสของซีรีส์ก็แย่เอามากๆ คะแนนวิจารณ์ก็ค่อนข้างจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลย คือผมเองเนี่ยดู Netflix เนี่ย Original Show ของเขาก็ดีหลายตัวนะครับ ผมชอบพวก Stand Up Comedy หรือว่าเดี่ยวไมโครโฟนฝรั่งเนี่ยสนุกมาก แล้วก็พวกแนวสารคดีต่างๆ คดีฆาตกรรมประวัติศาสตร์ อันนี้ทำออกมาได้ดีจริงๆ แต่พวกเกม Adaptation หรือว่าดราม่าเนี่ยหลายครั้งดูแล้วมันทำไม่ถึงนะฮะ ก็หวังว่า Netflix เนี่ยจะกลับไปวางแผนคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนจะตัดสินใจสร้างซีรีส์อะไรขึ้นมา เพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยมันดูสูญเงินโดยเปล่าประโยชน์เลยครับ ประเด็นต่อไปครับ มีข่าวลือว่า Amazon ครับ เว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ยักษ์ใหญ่ของโลกที่เป็นเจ้าของทั้ง Kindle
Prime Video
แล้วก็ Twitch แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งออนไลน์ชื่อดังเนี่ยมีความสนใจที่จะเข้าซื้อกิจการของ Electronic Arts หรือว่า อี เอ ของเรานี่แหละครับ แต่หลังจากที่ข้อมูลหลุดออกมาได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็มีการรีบแก้ข่าวกันแบบทันควันเลย สาเหตุเนื่องมาจากมีแหล่งข่าวเนี่ยไปปล่อยข้อมูลมั่วๆ แล้วก็ออกข่าวทีวีด้วยนะ คนก็เลยเข้าใจผิดกันไปใหญ่ว่าจะมีการซื้อขายกันจริงๆ แต่ตอนนี้คอนเฟิร์มยืนยันแล้วว่า Amazon ไม่ได้สนใจจะซื้อ อี เอ จริงๆครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก็มีรายงานว่า อี เอ เนี่ยเข้าคุยกับ Apple แล้วก็ Disney ถึงประเด็นการควบรวมกิจการกันอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้อยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่าอุตสาหกรรมเกมนั้นมันเม็ดเงินสูงที่สุดในกลุ่มอุตสาหกรรมบันเทิง แล้วก็ค่ายเทคโนโลยีใหญ่ๆ หรือพวกยักษ์ใหญ่ระดับพันล้านเนี่ยก็อยากจะเข้ามากันทั้งนั้นนะ และพวกนี้เวลาเขาเข้ามาเขาก็อยากจะมีขายืนที่มั่นคงภายในระยะเวลาอันสั้น การฮุบกิจการตัวเป้งๆแบบนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ชัวร์ที่สุดครับ ซึ่งผู้บริหารระดับ C level ของค่ายต่างๆ เวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็พูดกันว่ายังซื้อไม่เสร็จทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็น Sony หรือ Microsoft เองก็ตาม ทีนี้ถ้ามียักษ์ใหญ่เจ้าอื่นเข้ามาร่วมวงด้วยเนี่ย วงการมันจะต้องมันขึ้นกว่าเดิมร้อยเท่าอย่างแน่นอน ไว้มารอดูกันครับ เอ๊ะ แต่พอคิดแบบนี้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าไอคนที่แอบปล่อยข่าวเนี่ยเป็น อี เอ เองหรือเปล่านะ เพื่อที่จะทำอัพค่าตัวตัวเองนะ อันนี้ก็คิดกันเล่นๆนะครับแล้วก็ประเด็นข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ ฟิล สเปนเซอร์ครับ นายหัวใหญ่ของ Xbox เนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าอนาคตจะมีเกม Exclusive น้อยลงครับ โดยการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้เป็นการพูดคุยกับ Bloomberg นะครับว่าการทำให้เกมขายได้บนหลายแพลตฟอร์มเนี่ยดีกว่าในระยะยาว และ Console Exclusive น่าจะเป็นสิ่งที่เราได้เห็นกันน้อยลงไปเรื่อยๆครับ ฟิลแจ้งต่อไปอีกว่าถ้าเพื่อนเราคนหนึ่งซื้อ Xbox อีกคนหนึ่งซื้อ PlayStation แล้วมันเล่นด้วยกันไม่ได้ เพราะแค่ว่ามันเป็นเครื่องกล่องพลาสติกคนละยี่ห้อเนี่ยมันน่าหงุดหงิดมากนะ เราในที่นี้หมายถึง Xbox นะครับ อยากจะนำผู้เล่นเข้ามาสู่วงการเกมมากขึ้น ลดความแตกต่างแตกแยกให้น้อยลง ทำให้ระบบปลอดภัย ใครอยากจะเล่นกับใครก็ทำได้ ไม่ว่าจะอยู่บนอุปกรณ์หรือว่าเครื่องอะไรก็ตาม ฟังดูแล้วมันก็ดีจริงๆนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเวลาใครให้สัมภาษณ์เนี่ย เราต้องหยุดแล้วก็ระวังนะเรื่องการเล่นคำให้ดีครับ ฟิลเขาพูดว่า Console Exclusive น่าจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่เขาไม่ได้พูดว่า Platform Exclusive จะลดลงไปนะครับ นั่นหมายความว่าในอนาคตเนี่ย Xbox Exclusive หรือ PlayStation Exclusive คือจะเล่นได้เมื่อคุณอยู่ใน Ecosystem ของเขาเท่านั้น ใช้ร้านค้าของเขา ใช้ ไอ ดี ของเขา เพียงแต่ว่ามันจะอยู่บนอุปกรณ์ที่หลากหลายมากขึ้น อยากจะเล่นบนคอนโซลก็ได้ อยากจะเล่นบน พี ซี ได้ มือถือได้ Handheld ได้ cross กันได้หมด ขอให้เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะ เหมือนที่มีข่าวว่า PlayStation จะออก Launcher บน พี ซี นั่นแหละครับ ในเมื่อคุณอยากได้ลูกค้า พี ซี มาก คุณก็เอา Ecosystem ของตัวเองเนี่ยไปอยู่บน พี ซี ซะสิ เอาไปอยู่บนมือถือซะสิ เอาไปอยู่บน Handheld ซะสิ เพียงแค่เท่านี้นะ คุณก็จะ cross platform ในอาณาจักรของตัวเองได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับแพลตฟอร์มอื่นๆนะ เรื่องนี้น่าจะเป็นอนาคตของวงการเกมอย่างแน่นอนครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าวประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ